ตอนนี้นะครับขบวน ธรรมดาที่ 260 นะครับ ต้นทางน้ำตก ปลายทางธนบุรีนะครับ กำลังจะลอดสะพานยกระดับสายนครปฐม กาญจนบุรีนะครับ มาแล้วนะครับขบวนธรรมดาที่ 260 วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK 4038 ครับ ปู่ GEK 4038 ทำขบวน 260 นะครับ กำลังเข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ